วันนี้เดินมาสักระยะแล้วครับ <laughs> เพิ่งที่จะถ่ายวิดีโอ <laughs> จะ6 โมงเย็นแล้วครับ ก็จะเดินไปถนนคนเดินนั่นหน่อย เนี่ยเห็นว่าอยู่ข้างหน้าไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ได้สืบข้อมูลใดๆมาเลย <laughs> ไปดูถนนคนเดินครับว่ามีหรือเปล่า อากาศยามเย็นก็สวยงามครับ แถวนี้มาเดินมาจะถึงถนนคนเดินแล้วครับ ทะลุซอยมา ซอยนู้นซอยนี้ซอยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ซอยมั่งก็ไม่รู้ เปิดไปเรื่อยครับไปถนนคนเดินดูสิมีไหมน่าจะมีเห็นหลังคาตรงนู้นละ จะถึงแล้วครับขอถ่ายอีกนิดนึง ฟ้าสวยดีนี่จริงมันใกล้มืดแล้วแต่โทรศัพท์มือถือมันโหเล่น ภาพสวยงามจัง ถึงแล้วครับ ถนนคนเดินอยู่ตรงข้ามนี่แหละ <laughs> นี่อยู่นี่ครับ ผู้คนพลุกพล่านดีอยู่ตรงลานอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวไป หาอะไรกินกันดูมีอะไรมากกินบ้าง เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินแล้วนะครับพอดีใส่หน้ากากอนามัยแล้ว เดี๋ยวจะข้ามไป ฝั่งนู้นแล้ว มีเดินสองแนวครับเข้าออกได้สองทาง ไปเดินไปดูเรื่อยๆว่ามีอะไรกินบ้าง จะได้กินอะไรไหมเนี่ย มีผักด้วยโอ้โห สารพัดดี ของใช้ เสื้อผ้าเครื่องประดับ มีผ้ายีน เสื้อผ้า รู้สึกของกินจะอยู่ <laughs> ของกินจะอยู่เดินฝั่งนู้น ฝั่งนี้เป็นของใช้ซะมากกว่า ของใช้ ฝั่งนี้เป็นของใช้เรียมกรอบพระ รองเท้า เฮ้ย เท้าแตะถูกของผมอีกว่ะ รู้งี้มาซื้อที่พะเยาดีกว่า <laughs> ของผมต้อง89 บาท รองเท้ามือสองครับ ของกินอยู่ฟากโน้นนะเดี๋ยวเดินดูของก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อของกิน ดูที่มีอะไรบ้าง ดูไปเรื่อยๆ ไม่อธิบายนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสีย <laughs> เสื้อผ้า เยอะมาก คือ35เป็นกางเกง อะไรนะก็เรียกกางเกงอะไร กางเกงในเหรอ เดี๋ยวถ่าย ขอถ่ายนิดนึง10 บาท อันนี้ก็50 บาท อันนี้80 บาท หมอนใบเบอเริ่ม มีเครื่อง เซรามิกด้วย เซรามิก มีตุ๊กตาน่ารักน่ารัก สือก็มีครับมาเผื่อใครสนใจหนังสือ นี่เสื้อผ้า2 ตัว 100ของผู้หญิงไม่ใช่ของผมนี่รองเท้า คู่เท่าไหร่290 บาท มีหมวกครับหมวก ถุงเท้า15 บาท7 คู่ 101มีแคคตัสด้วย เสื้อผ้าเด็กจำ50อุ้ยยาว แต่ใจยาว <laughs> หิวแล้วสิ <laughs> มาเดินไม่ของกินก่อนนี่เริ่มหิวแล้ว <laughs> ครับเดินตามคนอื่นแล้วไม่มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ นี่เสื้อผ้าเด็กน้อยตัวละ89 89
ตลาดนี้นะครับเปิดห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มที่มี
นี่ 159 บาท ของสาวๆอันนี้
แอลกอฮอล์นะครับ
ครีมอ๋อทาสีเจล
ถ้าร้านใดฝ่าฝืนหรือว่าจะได้ ผมขอ สูบบุหรี่ ดื่มสุรา นะครับ
สูบบุหรี่ดื่มสุรา
อันนี้นะครับ
นี่รองเท้า
ประกาศนะครับ ประกาศบนกระเป๋าก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะว่าเอา
300 250อันนี้350
นะครับ ถ้า ท่านใด
เล็บเจลครับ
จำหน่ายสินค้า
อันนี้เป็นของเด็กเล่น
ที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขอให้ท่านยกเลิก
สนใจดีเหมือนกันนะ เขาประกาศว่างด
การขายของท่านออกไปนะครับ
ดื่มสุรา งดดื่มสุราบริเวณนี้ครับเขาบอก50 บาทเองนี่50 บาท มีเสื้อผ้าเด็ก ฝั่งเดินถ้าเข้ามาจากกวาน เดินชิดฝั่งซ้ายก่อน จะเป็นของใช้เสื้อผ้าซะมากกว่า ส่วนอาหารจะไปอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ถุงเท้าอีกแล้ว กางเกงยีน200 100เดียว50ก็มีนั่นน่ะ นี่กระเป๋าครับ ถุงเท้าแว่น เพิ่ม โอ้ยยาวไปเนี่ย <laughs> เริ่มหิวแล้ว <laughs> อยากไปหาของกินแล้ว น่าจะใกล้สุดทางแล้ว นี่เสื้อกันหนาวครับ250 บาท นี่มีแคคตัสด้วย มีต้นไม้ มีแคคตัส ถ่ายให้เพื่อนผมดู เพื่อนผมมันก็ปลูกเลี้ยง อ๋อมาสุดตรงนี้ มาสุดตรงนี้ครับไม่รู้สุดตรงไหนแล้วผมก็เดินมั่วไปเรื่อยนี่มีต้นไม้ มีแคคตัสด้วย แคคตัสแคคตัส จบแล้ว มี ฟิล์มกระจก เต็ม50ไม่ใช่ไม่เต็ม50เต็ม100อ๋อ เยอะนะเยอะดี อันนี้เป็นอะไรต้มหมู ต้มหมู เสื้อยืด100มีเครื่องไม้แพรแพ้ด้วยครับ มีโหระพา อะโวคาโด อะโวคาโดปั่นสดนะครับนี่ มาฝั่งนี้เริ่มเป็นของกินแล้วครับ กินกันสะใจเลย เสียงดังไม่ดีอะ โอ้ โหร้านนี้ขายดีจังเลย คนรอคิวเยอะขนาดนี้ ต้องอร่อยแน่เลย <laughs> เนื้อ อุ้ยนี่น่ากินอ่ะ มาเดินกินเล่นสักไม้ได้ไหม เดี๋ยวสักไม้ดีกว่านี่สองไม้เดี๋ยวชิมก่อน อร่อยเดี๋ยวเดินกลับมาอีกรอบโอ้นี่เยอะ สารพัดยำโอ้ของกินเยอะจังเลย นี่กุ้งเผา เอาเดินดูผู้คนก็ได้ครับ คนก็เยอะของกินก็เยอะครับ นี่แอบ หมูแอบปลา อ่องออด้วยมีอ่องออด้วยอ่ะ อ่องออหมูอ่ะ ไม่ได้กินนานแล้วมีผลไม้ครับ นี่อะไร ผัดไทย ปลาเผาโอ้ หมู กรอบจริงๆ เห็ดย่าง นี่อะไร อ๋อข้าวปลูกงา อร่อยนี่ดอกจอกครับ ของกินเล่น20ข้าวแตนข้าวผัก20นี่อะไรอันนี้ก็ยำ ถ่ายรูปยำก่อนนี่ยำครับ น่ากินมาก <laughs> เดี๋ยวเดินให้สุดเลยแล้วเดี๋ยว <laughs> เดินก่อน ซื้อกินทีหลัง ส้มครับ โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นโอ้ยเยอะมาก โอ้ ใช่ อันนู้นอะไรเอ่ยไข่บ่ม นี่ซูชิครับ เลือกเอาเลย10 ชิ้นแถม1ชิ้นละ5 บาท ปลาเผา ครับเลือกเลยครับ มีส้มโอ้นี่ของหวาน โอ้ โหน่ากินมากเลย ร้านนี้น่ากิน ร้านนู้นอะไรทาโกยากิ5 ลูก 20ทาโกยากิครับ นี่เป็นนมสดให้ในนมสด นี่เป็น เมี่ยงคำเมี่ยงคำ ลูกชิ้นปิ้ง กินอะไรกันเนี่ย ไส้กรอกครับ อยาก ขนมกล้วยหอมชาเขียวเนยนม ผลไม้ก็มี ข้าวแกง อันนู้นเป็นหมูปั้น หมูปิ้งหมูปั้น มะพร้าวปั่นนมสดครับ ติดป้ายชัดเจนดีเนาะ ผมชอบตรงนี้แหละกระเพาะปลา ก๋วยจั๊บก็น่ากิน45 บาทแกงโฮะข้าวคลุก ขนมจีบครับ ก็25หลบตรงนี้นะ หลบไปหลบมาจะถ่ายไม่ได้หมดนะ <laughs> คนเยอะของกินก็เยอะ <laughs> ไม่รู้จะถ่ายอะไรแหละนี่ส้ม ไม่ถูกเนาะ ถูกจัง5 โล 100 โล 25โอ้คนเยอะจัง คนเยอะจังเลย ไก่ทอดครับ ปลาหมึกปลาหมึกครับ คนเยอะจัง แอบ แมบ เก๋า ปลาหมึก
แล้วกันได้นะจ๊ะหมูย่างกล้วยปิ้งไม่จ้าที่ก่อนเป็นละบาทเลย
กล้วยปิ้งอันนี้กล้วยปิ้งนะ ไม้ละ10 บาทเองถูกจังเลย
หมูย่างสดนะจ๊ะ
เราจะเริ่ม โอ้แสดงผมเดินเยอะมากเลยอ๋อมีลอตเตอรี่ด้วยกินไม่ได้แต่ มีสิทธิ์ถูก สลัดโล โอ้ปลาทูจะโดนกันตรงนี้แหละ โอ้ยนี่ใหม่ๆเลย สาคูปากหม้อครับ มีเบอร์ด้วย ต่อได้ลองนวลเบเกอรี่ครับ เยอะมาก อะโวคาโดอีกแล้วครับ อุ้ย เดี๋ยวมีนวดเลยนะ ข้าวเป็นสตรอเบอรี่ ครับผมโชติกา คนเยอะมากเลย ใกล้ทางออกฝั่งนู้นแล้วคนยิ่งเยอะใหญ่ปลาส้มทอดครับ อยากจะกินเหมือนกันแต่ว่า ไม่อยากเปิดหน้ากากอ่ะ เนื้อไก่ตับหนังไก่ ไม้ละ10 บาท ดีนะ มีหมกยักษ์ปลาหมึกด้วยปลาหมึกหอย
ไม่ได้เลยสักอย่าง กระจืดนึงเองอ่ะ
กินมากเลย คนเยอะมาก ถ้าเรา10 บาท น่ากินมากเลย ดูสิ ห่อละ35 บาทครับ นี่นะ คอหมูย่างโฟมข้าวโพดหมูยอ กินเนาะ ถ่ายต่อไปคาเคชิ โชคดีแล้วที่ ใส่หน้ากากอนามัยก่อนนะครับ <laughs> คนเยอะมากเลย คนเดินฝั่งนี้แน่นกว่าฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นของใช้คนไม่ค่อยเดิน คนชอบกินมากกว่า <laughs> ชอบใช้ ของกินนี่ขาย สปาเกตตี้ นี่ ลูกชิ้นไข่ หม้อด้วย น่าใจครับ มีก๋วยเตี๋ยวด้วย นั่งกินโน่น มีปลาย่างข้าวเหนียว ขนมข้าวสวย10 บาทมี โอ้ น่ากินมากเลย ขนมถ้วยครับกะทิมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยเอา เผื่ออยากติดต่อให้เบอร์โทรศัพท์อีก นะครับ มี ถ่ายไว้ติดเบอร์โทรศัพท์ไว้ <laughs> เผื่อใครสนใจ จริงๆนะทำป้ายหน้าร้านนี่ใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ก็ดี เพราะว่าเผื่อใครเขาสนใจเขาติดต่อ ให้จัดให้ทำหรือให้ออกงานอะไรเงี้ยผมว่าดีนะเนี่ยป้าย
อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ
ถ้ามีเบอร์โทรศัพท์จะดีมากเลย
คือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ
ทำไม22 บาท
จะพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรา
ทำไมร้านใน สเต๊ะหนูสเต๊ะไก่เมื่อกี้มันแพงกว่าของผมตั้ง2 บาท ผมซื้อด้านนู้น10 บาท นึกมาสู่ร้านตรงนี้เมื่อกี้12 บาท แพงกว่าของผมตั้ง2 บาทเนี่ย นี่ขนมครับ นี่เป็นไส้อั่ว ไม้ละ15 บาท มีเบอร์ติดต่อด้วยอ่ะเผื่อใครสนใจ อะไรไก่กระเทียมหมูนี่มีเบอร์ด้วย ขายเลย หมดแล้วครับ <laughs> หมดรอบ มีเบอร์ด้วยครับ ไอบอล เยอะมากครับ <laughs> เดินออกมาแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินหน่อย นี่มาดูเบื้องหลังความอร่อย ชิว มาก เยอะมากครับนู่นยาวไปนู่นถึงนู่นโน่นโน่นโน่นด้านนู้น รอบๆก็มี ลานอเนกประสงค์นี่มีเด็กๆ <laughs> มาเล่นกันด้วยครับ ร้านค้ายาวไปถึงนู้นนะครับอีกเหลี่ยมมุมนู้นน่ะ โอ้ตรงไฟสว่าง ใช่ต้นไม้นู่นน่ะ ยาวมานี่เลยยาวมานี่ตรงนี้มีศาลานั่งด้วย ดีจังเลย มันเยอะครับยิ่งโดยเฉพาะฝั่งเนี้ย ฝั่งอาหารการกินนี่คนเยอะมากเดินกันค่อนข้างแน่น อีกลายหนึ่งฝั่งนู้นนี่ ยาวตลอดแนวมันนั่นก็คือเป็นเสื้อผ้าของใช้ กางเกงรองเท้ามือหนึ่งมือสองเครื่องประดับอะไรต่างๆอยู่ฝั่งเลนด้านนู้น <laughs> ต้องบอกว่าเลนด้านนู้น <laughs> ส่วนเลนฝั่งนี้เนี่ยอาหารการกินทั้งนั้น